สวัสดีพี่น้องตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีนะคะกำลังสั่งกับข้าวอยู่ ตำป่า สแกนจ่ายอยู่ไสวะ พอเขาต้องใส่บัตรกด คืออะไรหรอ
ข้าวขาหมู
ไข่ โอ้แต่แซ่บอยู่นะคุณนาย สั่งอะไรดีอ่ะ ข้าวมันไก่รวมนี่แหละ เอานี่ทีนึง
สิเหลือจักบาทถ้าเบิ่งก่อน
เอา เอื้อยเอาหยัง
เอาไปนี่แม่
มาพี่น้องมาซื้อกับข้าว
หากบ่จักแนวเอา
เอาหยังอีกวี ละร้อยยี่สิบบาท
มันสิไปนั่งไสนี่
เอาข้าวมันไก่รวมหนึ่งที่นะคะ ถ้าเราเบิ่งแถวนี้แหละเขามีอะไร
ผัดคะน้าบ่มีมีผัดคะน้า บ่มีเนาะ
คนที่รอได้ กินกินมาทำมาท่านกินแบบไม่รู้เลย
ทางนั้นก็มีนะ
ฮะ เออเดี๋ยวเหลือเงินอยู่ตอนนี้ร้อยยี่สิบเหลือเงินร้อยแปดสิบ ยังบ่ได้จ่ายตัวนั้นเราจะไปจ่าย จ่ายตัวเนี้ยจะไปจ่ายตัวนั้นเราตำแล้วเราจะไปจ่าย หาบ่นั่งกิน อ่า เออมาจะคอนใส่กล่องรางพี่เราจะไปถ่ายเอาหน้าเขา
ผัดกะเพราบ่
มันไปสั่งนะแม่เอาหยังก็ได้
ฮะ
ผัดกะเพรากับหาเบิ่งแถวนี้
หาไก่เลย
เอื้อยข่อยพี่น้องเอ้ยคือใส่ เหลือร้อยแปดสิบสามร้อยบาทแต่ร้อยแปดสิบ <laughs> เราจะซื้ออะไร เหลือร้อยแปดสิบนั่นนี่นั่น
ได้บ่
ได้
ผัดกะเพรารวม
ผัดกะเพรารวมหนึ่ง อันนี้ของไฟสะ
ผัดกะเพรารวมของไผ
ของเขา เขาจะเข้ามาเอาเองดอก เอาได้ร้อยแปดสิบ
ซื้อไว้
เอากระทาจ่ายเขาเอายังก็ได้
อะไรอะไร
จะจะไปกินก่อนได้
เอาโลด
เดี๋ยวยืดเนี่ยเขาเขาไปรูดเองเขา มันเลิศมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาส้อมก่อน เอาช้อนก่อน เอาส้อมกับช้อนก่อนนะคะ อย่าลืม ตอนนี้กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
แบบนี้
คุณอาสั่งข้าวมันไก่อันนั้นหนูสั่งข้าวมันไก่รวม
มาเลยตำส้ม ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยว เลือกบ่ถูกเลือกสองอย่าง
ใช่
คุณอากินสองอย่างเลยเหรอ
ตาใหญ่กว่าท้อง
กินข้าวอยู่ห้างครั้งแรกพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกนะครับกินข้าวเนาะคุณอาว ไปกับคุณอาในครั้งแรกของหนูเลย กินข้าวอยู่ห้าง
น้ำจิ้มน้ำตกไส้สู้ไม้
อ้าวแม่ข่อย แม่ข่อยหาบ่อนนั่งบัดนี้ พี่น้องเอ๋ย บ่อนนั่งแม่ข่อยหั้นนะ หนูแลกสามร้อยจักสิจักสิพอหรือบ่ <laughs> ซื้อสองอย่างนั้น ร้อยยี่สิบนะพี่น้องเอ๋ยสองอย่างคือตำกับ
ให้บอกว่ากับเขาในห้างแพงมันไม่ได้แพงแต่
หกสิบกว่าบาท
เริ่มต้นสี่สิบ
อืม
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
มันก็เนาะปกติ บ้านเราก็ยังห้าหกสิบ ขนาดบ่ได้อยู่ในห้างนะฮะ
แล้วพูดเส้นน้อย
น้ำลายแตกเลยครับพี่น้องคะ
มาเป็นของคุณนะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ ตำป่าเห็นดอกให้สั่งบ่สั่ง ตำค่ะ
น้ำน่ะใส่บัตรรูดบ่
หืม
น้ำใส่บัตรรูด
ไก่บาลูด
เอา กินโลดกินบ่เบิดดอก
เบอร์นี่บ่แซ่บก๋วยเตี๋ยวหมูเย็น หมูเย็นตาโฟน้ำซุปมันบ่แซ่บ
หิวข้าวพี่น้องเอ๋ย
เบิดสองจานแล้วนี่
ฮะ
นี่เบิดแล้วข้าวขาหมูนี่
ได้บ่วงเอามาเพื่อ
พิเศษนะ
โอตายแม่เท่าคำแพงยังกินคัน
โอ๊ย
อ๋อ
เก่าโอ้
มันสามตัวมันไปนั่งนะ
ไผพะนะ
สามเสี่ยวมันอ่ะ
เออบ่เห็น
นั่นแหละ
มันนั่งอยี่ที่ไหน
บ่เห็นได
มีเด้อเอ้ยเขาสิดูน่ะหลอดเด้อหลอด
แสดงว่าเราบ่ได้มานำเฮา
สั่งหยังก่อนนะ
ได้เวลากิน
ไปนั่งท่าบ่โดนๆ
หาบักโดนๆผัดกะเพรารวมว่าน่ะไปกินไสก็ยังผัดกะเพรารวมคือเก่า
จะแมนเด้
จะแม่นซะ
ต้องหากินแนวเทือน
หัวหน้าก็ยังเตี๋ยวคือเก่าอยู่เฝอคือเก่าอ่าเขาเจ้าให้เอามาปลูกได้เลย
เบิดจานหนึ่ง
เบิดจานหนึ่ง
ขามีขาขาหมูพิเศษได้หนึ่ง
เออเบิ่งแน่พี่น้องสาวเอื้อยจักลาวหยังเกาะ
กัน
อันนี้ก็หลายหลาย
ข้าวมันไก่รวมนี่นะ
กินก็บ่อยากเบิดพู้นเอาตำนำบ่เดี๋ยวนี้นะ
เห็นยาคือทาง
เอาคือบ่เอิ้นเรามากินพี่ซะ
อันนี้เหลือจักบาท
เท่าใดน้อของอันนี้หกสิบห้าน้ำเบื่อน่ะเหลือเจ็ดสิบ
บ่
แม่นบ่
ร้อยห้าสิบสองบาท
เหลือเจ็ดสิบปลาย
ว่าพืชไปหวานนะยอมรับอยู่เกิดศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่าคนนะเนาะมันเกิน
หลายเนาะ
เลยนะ
คนก็คนกันเนาะเบิ่งหากินกับข้าวอยู่ห้างซะก่อนเด้ออืม
อย่างกับคนเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะ
<laughs> อย่าคืออย่าคืออันมาเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะ
อืม
ไปยืนอ้อมวงไว้อยู่
อ่า โอ้ยแม่ใช่ดิแม่ เกิดมันอะไร
เอาล่ะเอาใหม่ เอาใหม่เลย
อยู่ที่ไร
ในเสานั่น
นี่ฟังนี่
ในเสานี่นี่
นั่น
เทศนะ
บ่เอาดอก อยากกินแนวเผ็ดๆแต่ก่อนสิกินผัดกะเพรา
เรื่อง
เดี๋ยวมันไม่จะโตซื่อๆเวลาจะสู้กับบะมี่ เนาะ ต้องซื้อ ทุกอย่าง
อยากกินเงินหมด
เขาเที่ยงแกง
สู้เขาเอง
อืม ซื้อมาจะเฮือน นี่เห็นไหมครับ เบิ่ง กินตำเบิ่งดู
น้องเอ้ยตาใหญ่กว่าพ่อ เรื่องแบบอิ่ม
เหลือบัดนี้
ยังอย่างเนี่ย คุณอาสั่งพิเศษบ่
สั่งเขาพิเศษ
อ๋อ
ว่ายกจานใหญ่เลย
ไก่พิเศษ เลย
ไก่ธรรมดา
จานเลย
ไก่ธรรมดา
เราสั่งเป็นจานเอง
ก็จานเรากันนะ พูด
มันยังเบิดลอยกว่าเลยสองจาน
ก็ขึ้นมาค่ะ
ครับ
จานละหกสิบห้า
เออมัน
อ่าพี่น้อง ตัวนั้นจะเป็นอาดัมอิเมซอนแม่อำมาลาและกาเทนนะคะนางทางนั้น
แซ่บแซ่บ
ส่วน
หา
ส่วนชะนีสามตัวนั้นไม่รู้ไปไหน เจ้าซุยอันเจสเดกจะไปทางใด
แซ่บ
เลยคนนี้อันนี้สร้างพิเศษพี่น้องจอกใหญ่แถมจอกน้อย
ไปลองสู้
คือโทรศัพท์
เวอร์วังอลังการ
คนมา
เอาดีเนาะ คือกัน
สั่งตาม
ตำ
หมดจอมาแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบลี
เนาะ
เอาล่าสุดเอื่อยคอยเจอคนหูจัก
มาใส่เงิน
มา
มาดิมาใส่เงินบอกแล้วไปเออ
เจ้าคือเห็น
โอ้จะเป็นตาดีสุดดีเนาะ
พี่น้อง
อ่าบ่แม่นเราสะกดรอยตามจะมาติ
อืม
สงสัยอยู่
มาบ่ได้มาบ่ได้มา
ไอ้กาดบอก
มากับสุมา ลูกกากับปานาง
ว่าแล้วเบิ่งคุ้นๆนี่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 ตัวการพี่น้อง
โอ้ยไปยกปู่ศิลาบ่
ไอ้กาด
มาเลย
มาทางด้าน
รถเมารถ
มาทางโหลด
รถตู้ มารถตู้ นั่งกินข้าวกับมาหมองเดียวกันอีกแล้ว
อิหยังสิ เสียวน้องเมื่อสบอ คุณจะมาทางเรือ มาโหลดปะนี้มาน้ำลาวมาแล้ว
เอารถเจ้าเองบ่
ดีแล้วเจ้าต้องบ่ต้องอันนั้น บ่ต้องทำภาระ
สบายไม่รถมารับอ่ะต้องไปถึงเมือง
เออ เอา
อืม
เอ้ย
หลายต่อ
เอ้ยข่อยเอ้ยว่าซั่น
ไปโหลด
ไปรถเอ้ยเอ้ยไปรถ ไปรถเอ้ย
ไปไปยัง
โอเคกินข้าวก่อนพี่น้องมาแซ่บน้ำกันพี่น้อง
สิไปน้ำลาวบ่